ครับนี่ยามฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ใช้ battery ใช้ invertor หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ใช้ microwave นะครับ ต้มน้ำใช้เวลา สาม นาที เอ่อ ใช้เวลา สี่ นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว เรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับ battery ตัวนี้เขาเรียกว่า battery เอ่อ สิบสอง วี แปด แอมป์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น invertor ขนาด หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น microwave นะครับ ที่เอ่อกินไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เรามาลองดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ ใช้เวลาต้มน้ำ สี่ นาทีนะฮะ แล้วก็มารอดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ตอนต้มน้ำเสร็จจะอุ่นไม่อุ่นนะครับ น้ำจะร้อนไม่ร้อนนะฮะ เรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ขณะนี้ผ่านเวลาไป สอง นาทีแล้วนะครับ สำหรับการทดลองเนี่ยใช้ในชุด Solar System Charger สำหรับสำหรับดำรงชีวิตในภาวะน้ำท่วมนะครับ หรือว่าภาวะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำกินนะฮะ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าใช้ได้นะฮะ
น้อย ไม่ต้องถามกู กูไม่รู้อะไรทั้ง
นำเสนอโดยเตี้ยงนะครับ จากเว็บไซต์ bestgoody.com นะครับ B E S T G O O D Y bestgoody.com นะครับ สำหรับตัว battery แห้งนะครับ ตัวนี้ แปด แอมป์ สิบสอง วี ราคา แปดร้อย บาท สำหรับตัว invertor นะครับ ตัวนี้ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ เราสามารถที่จะใช้ invertor ในขนาดต่างๆกันเพื่อดูความเหมาะสมสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าควรจะใช้ battery เอ่อ invertor ขนาดไหนนะฮะ ถ้าสมมุติตัวอุปกรณ์ใช้วัตต์น้อยนะครับ แล้วก็ควรใช้ invertor ที่ เอ่อไฟน้อยนะฮะ ถ้าตัวอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะแล้วก็ควรใช้เอ่อ invertor ที่กินไฟเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า invertor ตัวใหญ่จะใช้ดีเสมอไปนะครับ เราต้องดูความเหมาะสมสำหรับตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับสำหรับตัวเนี้ยเราใช้ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับสำหรับตัว invertor สำหรับอุปกรณ์ที่ไฟสูงอย่างเช่น microwave ที่กินไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ขณะนี้ก็ผ่านมา สาม นาทีกับอีก ประมาณ สี่สิบ วินาทีนะฮะ ก็เราต้มน้ำใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีนะครับ ใกล้ถึงเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันว่าน้ำเนี่ยมันจะอุ่นหรือไม่อุ่นนะครับ โอเคนะฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเรากดปิด power ครับ แล้วเราก็ดึงปลั๊กแล้วเราก็ ถอดขั้วออกเพื่อประหยัดไฟครับ ถอดขั้วออกเพื่อประหยัดไฟ จากนั้นเราลองมาเปิด microwave กันดูนะครับ ว่าน้ำอุ่นไม่อุ่นนะครับ โอเค น้ำถือว่าร้อนต้มกาแฟต้มมาม่ากินได้เลยนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าน้ำร้อนไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเชิญ เชิญผู้ร่วม test ด้วยครับ ร้อนไหมฮะ ร้อนไหมครับ
ร้อนจริงๆ
เดี๋ยวขอเชิญผู้ร่วม test ด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณโยกานะครับ มาร่วม test ครับ โอเคครับ น้ำร้อนนะครับ